รีเทนชั่นเท่ากับปรับโครงสร้างหนี้ ทีนี้ว้าวุ่นเลยกับการรีไฟแนนซ์ในอนาคตหรือเปล่า โอเคค่ะ มาตอบคำถามนี้กันนะคะอ้าวมิลินจะบอกก่อนเลยนะคะว่าการ รีเทนชั่น นะคะไม่ใช่การปรับโครงสร้างหนี้นะคะ มันเป็นคนละตัวกันเนาะ รีเทนชั่น ก็คือการขยายระยะเวลาอัตราดอกเบี้ยพิเศษออกไปอีกนะคะ ก็คือว่าทุกๆแบบครบสัญญาบางคน 3 ปี 5 ปี 8 ปีแบบนี้นะคะ ธนาคารเนี่ยจะสิ้นสุดการให้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ในช่วงแรกเนาะคือเขาจะให้อัตราดอกเบี้ยพิเศษมานะคะ ทีเนี้ยเขาให้อยู่แค่แบบระยะเวลาจำกัดนะคะ แต่เราอยากจะขอขยายเวลาออกไปอีกนะคะ ถ้าทำกับแบงก์เดิมเขาเรียกการ รีเทนชั่น นะ กับอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการปรับโครงสร้างหนี้นะคะ อันนี้คนละตัวกันนะคะ ไม่เกี่ยวข้องกันเนาะการปรับโครงสร้างหนี้ก็คือว่าคือ เราเนี่ยมีแบบรู้สึกว่าเราจ่ายไม่ไหวแบบนี้นะคะ เราก็ไปขอลดยอดผ่อนชำระลงนะคะ โดยการปรับโครงสร้างใหม่แบบนี้แล้วขอจ่ายน้อยลง ขอหยุดพักชำระแบบนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าการปรับโครงสร้างหนี้นะคะ ซึ่งใดๆต้องเข้าไปติดต่อแล้วก็เซ็นสัญญาใหม่นะคะ ทีนี้ว่ามันจะเป็นคนละตัวแยกกันนะคะ ไม่เหมือนกันเนาะการ รีเทนชั่น ไม่เกี่ยวข้องกับการปรับโครงสร้างหนี้และไม่เสียเครดิตใดๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้แน่นอนนะมีผลกับการรีไฟแนนซ์เนาะเพราะมันมีทรายมีสัญญาณว่าคุณเนี่ยมีแนวโน้มที่จะแบบจ่ายติดขัดแบบนี้นะคะ ใครที่ปรับโครงสร้างหนี้แบบนี้นะ หลายธนาคารเลยนะคะ ส่วนใหญ่นะเขาไม่รับการรีไฟแนนซ์นะคะ เดี๋ยวมิลินให้วิธีแก้ไปด้วยเลยแล้วกันนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะทำธุรกรรมอื่นๆใดๆนะคะ คุณสามารถไปปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยปรับกลับมาแล้วนะคะแล้วก็จ่ายเป็นปกตินะคะ ในช่วงระยะเวลา1 3 เดือน 6 เดือนคือแล้วแต่ว่าธนาคารแต่ละธนาคารเนี่ยเขาจะซีเรียสมากน้อยแค่ไหนนะคะ ทีนี้ว่าพอคุณกลับไปจ่ายปกติแล้วนะคะ ทีนี้คุณก็จะสามารถทำธุรกรรมอย่างเช่นการรีไฟแนนซ์หรือการขอสินเชื่อใหม่แบบนี้ได้เป็นปกติค่ะ ถ้าชอบข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ และเห็นว่าเป็นประโยชน์กับใครนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็แท็กเพื่อนๆได้นะคะ จะได้ไม่เสียโอกาสในการที่จะ ลดดอกเบี้ยลงนะ ร่วมกันนะคะเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้สังคมดีขึ้นนะคะ ชีวิตผู้อื่นดีขึ้นค่ะ